จักรวาลให้คุณวางใจอย่างไรกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดแชร์ กดเซฟคลิปนี้กดติดตามให้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ หรือใครที่สนใจอยากจะเปิดดวงส่วนตัวก็ทักแอปเขียวหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของยิปซีไพ่ทาโร่นะคะ เขาจะมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเขาเอง เขาจะไม่ตอบเอาใจใคร หรือตอบให้แบบตามที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายนี้เป็นคำทำนายแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง จนกว่าจะได้เปิดดวงส่วนตัวกับพี่หมอเท่านั้นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าจักรวาลเขาให้เราวางใจอย่างไร กับสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะเดี๋ยวพี่หมอขอเช็คพลังงานหน้าไพ่นิดหนึ่งนะคะว่า คนที่มารับชมรับฟังพี่หมอณตอนนี้พลังงานตรงกับท่านใดนะคะ ขออนุญาตนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ พลังงานตรงกับคนเกิดราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะเป็นเหมือนลักษณะถ้าไพ่แบบนี้คือ ปีเถาะได้ด้วยนะคะ หรือคนที่เกิดในวันที่4นะ เป็นคนที่อาจจะเหมือนเดอะแบกในบ้าน เป็นคุณพ่อที่ดี เป็นคุณแม่ที่ดีนะ เป็นคนที่เหมือนณตอนนี้เหมือนหวัง อยากได้บ้าน อยากได้รถใหม่อะไรความคิดในส่วนตรงนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ สี่ไม้เท้าเนาะ The Tower ค่ะ คนที่เกิดตรงกับวันอังคารนะคะ หรือ ตอนนี้รู้สึกอาจจะเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเหมือนก่อสร้างเนาะบริษัทเจวเวลรี่หรือมีตึกแถวห้องเช่าอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานด้านมูลนิธินะคะ ช่วยเหลืออุทกภัยอัคคีภัยอย่างเงี้ยนะคะ ที่หมอเห็นในพลังงานไพ่เนาะหรือคนที่เกิด ลงท้ายด้วยคนเกิดวันที่ 6 ก็ได้นะคะนะ The World พลังงานนะเป็นคนทางไกลก็เป็นไปได้นะอาจจะอยู่ต่างประเทศหรืออะไรนะตอนนี้ที่ชมพี่หมออยู่นะคะ เป็นคนที่พลังงานตรงกับคนเกิดวันเสาร์หรือคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข1นะคะนะ พลังงานหน้าไพ่ออกมาสวยงามมากนะคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจ หรือใครที่ทำธุรกิจอะไรอยู่ มีเกณฑ์การขยับขยายนะคุณอาจจะเป็นคนโดดเด่นในโซเชียลมีเดียหรือในช่องทางออนไลน์นะคะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะทั้งโลจิสติกหรือไม่ก็เหมือน Export Import อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ที่มารับชมพี่หมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า พลังงานจักรวาลนะคะ เขาอยากจะให้เราวางใจอย่างไรนะคะ กับสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเราในวันนี้ ขอพลังงานไพ่ จงออกมาดีที่สุดนะคะ ขอคำแนะนำไพ่ด้วย ว้าว The High Priestess นะคะ พลังงานไพ่บอกว่าตอนนี้เหมือนคุณรู้สึก จะต้องเลือกที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นคนรักก็เหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ เหมือนรักที่ต้องเลือก หรือรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะ พลังงานตรงกับคนเกิดวันจันทร์นะคะ แต่พี่หมอรู้สึกว่าพลังงานจักรวาลบอกว่าคุณอย่าได้ต้องคิดวิตกกังวลหรือเครียดอะไรมากจนเกินไปนะคะ ณ ตอนนี้มันมีทางออกให้คุณระวังเรื่องการเซ็นสัญญา การรับเงินอะไรทางแบบเหมือนลับๆนะคะนะท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปฏิบัติธรรมอยู่อย่างต่อเนื่องนะ ขอพรพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวี หรือเทพองค์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ท่านบอกว่าคุณรู้สึกจะมีชีวิตจะมีอิสระโลดแล่นมากยิ่งขึ้นโดดเด่นนะ ด้วยความที่คุณให้เชื่อในเซนส์ของตัวเอง คุณมีสัมผัสที่6 มีลางสังหรณ์ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ยึดมั่นในความ ศรัทธาในความเชื่อของตัวเองนะคะว่าเราจะต้องทำแบบไหนสิ่งดีสิ่งไหนถูกสิ่งไหนไม่ถูกสิ่งไหนไม่ดีนะที่เราจะต้องตัดทิ้งไป คุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่จะเข้ามาคิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณ เขาจะรับผลลัพธ์นั้นกลับไปนะถ้าคุณไม่ยอมรับมันก็เขาก็จะแพ้ภัยตัวเองออกไปนั่นเองนะคะ ว้าวนะคะ single mom single dad หรือเปล่านะคะ พลังงานน่าจะเป็นคนธาตุดินด้วยนะคะ มังกรพฤษภกัน หรือคนที่เกิดในเดือนกันยายนเดือน 9 นะคะ พลังงานนี้อุดมสมบูรณ์นะคะไพ่มาดามนะคะ สวยงามมาก อุดมสมบูรณ์ แต่ค่อนข้างที่จะเหมือนหญิงในศักดิ์ศรี เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนรักตัวเองด้วยนะ คนคนนี้ที่เข้า พลังงานไพ่ออกมานะ เขาบอกว่าต่อไปนี้ชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณปล่อยวาง ให้มากยิ่งขึ้นนะ ชีวิตคุณจะสุขสบาย ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ไม่ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะ ให้เรารู้สึกว่าอยู่ในสิ่งที่พอเพียงและเพียงพอนะคะ คือไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเหมือนเรามีอยู่แล้ว บางสิ่งบางอย่างเราอยากจะเหนื่อยเพิ่มเติมมาอย่างเงี้ย พลังงานจักรวาลบอกว่าถึงคุณเหมือนจะมีบั้นปลายชีวิตที่ดีนะ ที่ดีและที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินสมบัตินะ อาจจะเป็นเหมือนมรดกจากคุณพ่อคุณแม่จัดสรรตกทอดมาถึงเราก็เป็นไปได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า บางทีนะ คุณก็ให้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ให้มากที่สุดนะ แล้วพลังงานไพ่ในตัวนี้พี่หมอบอกได้เด่นชัดเลยว่า ถ้าคุณไม่อยากจะเหนื่อยมากมาย บางสิ่งบางอย่างมันต้องละวางบ้าง แล้วก็ต้องปล่อยวางให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะนะ ปฏิบัติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะช่วยคุณได้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ต้องเหนื่อยมากนะ ไม่ต้องพยายามอะไรมากจนแบบเกินไปจนทำให้ตัวเองชีวิตต้อง ไม่พบความสุข ไม่มีความสุขนะ ละวางปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่ต้องมาคิดทุกเรื่องจนมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วย คุณหันมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเนี่ยนะ คุณรู้สึกว่าคุณมองไปทางไหนก็เรียกว่าอะไร สว่างไสวสดใสมีความสุข เพราะฉะนั้นให้คุณทำแบบนี้ต่อไปนะคะ ใบที่3นะคะ เห็นไหมอุปสรรคปัญหาความคิดที่มันย้อนแย้งขัดแย้งในความในใจของคุณ คิดเยอะคิดแยะนะคะ คิดย้ำคิดย้ำทำจนเกินไป ในสิ่งที่คุณทำดูอุปสรรคปัญหามือที่3การทำงานคู่แข่งเยอะนะคะ ตรงนี้ไพ่บอกว่าสิ่งที่ควรจะวางใจนะควรที่จะละวาง คุณควรที่จะเอาเวลามาดูแลตัวเอง แล้วก็คิดซะว่าทุกที่ทุกทางทั้งการงานนะทั้งพบเจอผู้คุณย่อมมีปัญหานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามีอุปสรรคความขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างเราจะข้ามผ่านไปได้ด้วยที่เราแบบบางทีบางอย่าง เราไม่ต้องใส่ใจซะทุกเรื่องนะคะ ยึดเอาเรื่องที่ ดีที่สุดสำหรับตัวเราและไม่เดือดร้อนคนรอบข้างนะเราสามารถ ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตั้งแต่ความคิดของตัวเองนะ บางคนบอกพี่หมอเจอเพื่อนร่วมงานแบบนั้นแบบนี้หัวหน้างานแบบนั้นแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะเขาเป็นยังไงเราก็ต้องแบบทำให้แบบเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือคืออย่าไปตามเขาซะทุกเรื่องทุกด้าน หรืออย่าไปต่อต้านในบางสิ่งบางอย่างนะ เพราะว่าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วนิ่งให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ทำทุกอย่างให้ตัวตนของเรานี่แหละนะเขาเองจะไม่มีใครทำร้ายเราได้ มันเริ่มต้นจากตัวเรา เราคิดดีทำดีพูดดีทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่คิดไม่ดีนะ คนที่เขา คิดร้ายกับเรา เขาจะแพ้ภัยของเขาออกไปเองอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นให้เคลียร์ energy นะของตัวเองนะคะ อย่าไปคิดอะไรยังที่ยังมาไม่ถึง อย่าไปคิดถึงอนาคตหรืออดีตจนมากเกินไปจนที่ ไม่คิดที่จะมองสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน เคยคิดถึงกฎแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างคนปวดหัวเป็นไมเกรนไหมคะ นั่นแหละ ให้ตั้งจิตมาอยู่ที่ตรงนี้ของเราอะกลางหน้าผากของเรา ให้คิดถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ อย่าไปคิดอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจจนมากเกินไปนะ พลังงานไพ่ที่สื่อมาบอกกับพี่หมอเห็นไหมคะ ทุกปัญหาคุณมองไปถึงเรื่องอนาคตบางสิ่งบางอย่าง นะสิ่งดีๆเข้ามาเราเป็นความรักรักทางไกลการรอคอย การแยกกันอยู่กับคนรักนะ ให้คุณคิดสมัยว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคนสิ่งที่ดีทั้งหลายจะมาในวันเวลาที่เหมาะสม ในวันที่เรามีความสุขนะสิ่งดีๆก็จะมาหาเราในวันที่เราสุขใจเช่นกัน เพราะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เขาคงจะไม่มาอยู่กับบุคคลที่มีแต่ความทุกข์ความเศร้าหมองนะเราเริ่มต้นจากตัวเรา เราสร้างให้ตัวเองมีความสุขเมื่อไหร่ ความสุขก็จะเข้าหาเราเอง มันเหมือนจะดึงดูดนะเป็นกฎแรงดึงดูดเป็นจักรวาลส่งมาว่า ยามใดที่เราเป็นสุข เราก็จะพบแต่คนที่มีความสุข ชีวิตที่มีความสุขเข้ามาหาเราเช่นกัน เราจะดึงแต่พลังงานที่บวกๆเข้ามานะคะ เราจะไม่มี negative เลย เราจะคิดแบบ positive อย่างเดียวนะคะ เนี่ยสำหรับใครนะคะ ขออภัยที่รอเหมือนรักทางไกลนู่นนั่นเนี่ย พี่หมอบอกเลยว่าอีกไม่นานนะคะ เกินรอ 2 อาทิตย์ข้างหน้า 2 เดือนข้างหน้า อุปสรรคปัญหาคุณจะคลี่คลายได้ไปอย่างหมดแน่นอน พลังงานตรงกับธาตุไฟชัดเจนมากนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยเนาะอ่ะใบหนึ่งนะคะ ว้าว เห็นไหม ถ้าคุณวางใจไม่ยึดติดอะไรมากมายเนี่ยคุณเป็นราชินีเหรียญนะมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่าง หันมารักตัวเอง หันมาใส่ใจดูแลทำตัวเองสวยงาม ใครที่แบบเหมือนหมดอาลัยตายอยากในชีวิตก็นะคะ วางมันลงไป ส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่นะ Merry Christmas วันนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ ถ้าใครมาเจอวิดีโอนี้นะคะ ถ้ารักและชอบในคำทำนายนี้เห็นไหมไพ่มาดาม มีเงินมีทองมีความสุขสบายในบั้นปลายชีวิตนะ เพราะฉะนั้นละทิ้งปล่อยวาง อย่าไปยึดติดกับอะไรเก่าๆ ถ้าทุกคนชอบพลังงานนี้ก็กด save กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะคะ น้อมรับทำนายหรือคำทำนายหรือกดของขวัญใต้คอมเมนต์ให้กับช่องพี่หมอได้เลยนะคะ ขอทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ